สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือแอดมินนะครับ ซึ่งวิธีการรับถุงมือแอดมินนะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะต้องใช้ถุงมือที่มีชื่อว่า Recall ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ให้คนที่มีถุงมือ Glitch นะครับ กด skill E ใส่เรานั่นเองในขณะที่เราลอยนะครับ ก็ให้เราใช้ถุงมือ Recall กด skill E นะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหาคนที่มีถุงมือ Error มาตีเรานะครับ และเมื่อเราทำถูกวิธีเราก็จะถูกวาร์ปมาที่ obby นะครับ ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอประตูสีฟ้านะครับ หลังจากเราเจอประตูสีฟ้าก็ให้เราเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะโผล่มาที่ด่านที่สองนะครับ ก็ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อมาถึงหน้าประตูเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาด้านหลังได้เลยนะครับ ให้ทุกคนขึ้นมาตรงป้ายสีขาวตรงนี้นะครับ แล้วทุกคนก็จะเจอปุ่มสีเขียวก็ให้ทุกคนกดจนกว่าจะวาร์ปได้เลย เมื่อเรากดแล้วเราจะถูกวาร์ปมาในห้องห้องนึงนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับไปที่หน้าคอมนะ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มสีแดงตรงคอมได้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาเปิดไอ้ตรงจุดสีแดงตรงนี้นะ โอเค เรียบร้อย พอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดที่หน้าจอนะครับ จนกว่าจะขึ้นสีแดงนะ แบบนี้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาตรงหนังสือนะเลื่อนหาจนกว่าจะเจอหนังสือที่มันหยิบออกมาได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นประตูลับแหละ พอตู้เลื่อนแล้วนะครับ อย่างต่อมาก็คือให้เราหาตัวไขควงนะครับ เมื่อเราเจอไขควงแล้วเนี่ย ก็ให้เราหยิบมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาขันตรงนี้ได้เลยนะครับ พอมันเปิดมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปด้านในนะ พอเราเข้าไปด้านในเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะโผล่มาที่ obby นั่นเองนะ ซึ่งมันก็มีที่ให้เรากระโดดอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งผมจะบอกว่าผมนั้นไม่ผ่านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายนะ ก็คือให้ทุกคนกระโดด obby ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงทางออกนะครับ พอเราออกมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะโผล่มาที่ห้องสีขาวนะครับ ให้เราอยู่ในนั้นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอเราอยู่ครบหนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้ตัวถุงมือนี้มานะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่ขอรีวิวตัวถุงมือนี้นะ ก็คือจะให้ทุกคนไปหาดูใน YouTube ช่องอื่นนะครับ ว่าแบบ skill เป็นไงบ้างเนาะ ก็คลิปวิธีการรับถุงมือก็มีเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจหรือว่าไม่ต้องกดติดตามก็ได้เพราะว่ามันล้างไปแล้วอ้อแล้วก็อย่าลืมกดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ